ถ้าท่านตามน้องไปนะครับในส่วนของเราสามพันหนึ่งหรือเราสามหรือว่าในพื้นที่ต่างๆก็จะได้รับแจกตรงนี้ ในระหว่างที่น้องทหารเข้าเป็นทหารเขาจะได้รับสิทธิอะไรนะครับที่สำคัญเขาก็กำลังจะจบมาแล้วนะครับ ในส่วนของรสามหนึ่งนะครับ ก็น้องเขามาจากการสอบสานะครับ สารต่อไปสู่ศูนย์ส่งเสริมของการสอบเข้าเป็นนักเรียนในสิบทหารบกเป็นนายสิบนะครับ เป็นข้าราช ครับในระหว่างที่น้องนะครับเข้าไปเป็นทหารนะครับ น้องจะได้รับอะไรในระหว่างการสู่การเป็นนักเรียนในสิบและก็อาจจะได้เป็นนักเรียนในร้อยต่อไปนะครับ นี่คือข้อดีของการเข้าเป็นทหารออนไลน์นะครับ ใจที่จะ สมัครเข้าเป็นทหารออนไลน์ เพื่อก้าวไปสู่นักเรียนในสิบทหารบกและนักเรียนในร้อยนะครับ ได้ออกมาจัดนะครับ จัด แสดงสิทธิของหลักๆก็คือในส่วนของรสามพันหนึ่งนะครับ จะมี การส่งเสริมการสอบเข้าเป็นนักเรียนในสิบทหารบกนะครับ ครับเป็นผลผลิตจากศูนย์ติวของรสามพันหนึ่งเรานะครับ และในส่วนของรสามก็เหมือนกันนะครับ
ยี่สิบเจ็ดครับ อยู่ร้อยเสือโคร่งครับ อยู่ค่ายโยธินศึกษามหามงกุฎอยู่ปรานบุรีครับหัวหินครับ ครับกับผมก็ได้มาจาก ปีที่สองครับ ปี รุ่นล่าสุดครับ ปี
เดี๋ยว ท่านประธานใกล้มานะครับ ก็ สำหรับน้องๆ รู้หรือยังครับว่าตัวเองจะไปมณฑลทหารบกที่ไหน และมันอยู่จังหวัดอะไรรู้ใช่ไหมครับ
เป็นกศนไหม ถ้าจะได้วุฒิรีบรีบขอมาแล้วก็มาสมัครมปลายต่อ
ปิยะทองจันทร์ อนุวัฒน์ ณัฐวุฒิ ชินกร ทัศทัศนะ ทัศนชัย เกียรติศักดิ์ ทองสุข
วัดรองเท้าวัดฟุตครับ จุดที่สี่ก็จะเป็นการตัดผมและอาบน้ำครับบริเวณด้าน การมันมีที่มีสีเหลืองนี่เป็นหวัดครับแล้วก็มีอาการแล้วก็ตรวจเอทีมาเรียบร้อย ตอนนี้เราคัดมาจากตรงไหน คัดมาจากโรงพยาบาลโลหะเรียบร้อยโรงพยาบาลไทย แล้วถ้าเกิดว่าเจอเป็นบวกเราทำไง คือเป็นบวกครับเบื้องต้นประสานกับโรงพยาบาลครับว่า ถ้าอาการหนักมีไข้ไอเจ็บคอก็จะส่งโรงพยาบาล
มา
ครับ
เขามารับ
มารับ แล้วครับ ของแจกเราครบไหมของแจกครบครับเป็น ยี่สิบสาม รายการครับ
ยกเว้น ยกเว้นออนไลน์ยังไม่ได้
ได้การได้การ
เดี๋ยวผมตัด เพิ่มเติม หมวกแก๊ป เราควรจะเปลี่ยนเป็นหมวกแก๊ปนะครับ
ทีนี้ กองการอะไรเราต้องเปลี่ยนแล้ว
เอ๊ะผ้าเช็ดตัวเป็นผ้าขาวม้า ไม่ครับผ้าเช็ดตัวอยู่ด้านล่าง
สีสีเขียวสีฟ้า
สีเขียวสีฟ้าแล้วมีสีเทาเลยครับ
ไม่พอดีก็ปรับไปเรื่อยๆหาดู ที่มันคู่ที่มันใส่สบายอย่าทับใช่ไหมครับ ที่รอที่นั่นแหละก็ลองสวมรองเท้าเข้าไปรอไปเลยก็จำเอา มันจะได้แบบ สะดวกรวดเร็ว
มาต้องทำเลยครับ
พาราดอน ตัวอยู่อำเภอ